ทุกคนเชื่อป่ะว่ากินเผ็ดแล้วคลายเครียดได้ที่เราเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆไงก็ต้องลองแล้วปะแล้วเมนูนี้คืออร่อยแสงออกปากพูดถึงความเผ็ดความแซ่บก็ต้องคิดถึงซัมยังซัมยังเขาออกรสใหม่ซองม่วงซัมยังหม่าล่าบูดักราเมงสายหม่าล่าแบบเราจะพลาดได้ไงเมนูนี้ทำง่ายมากเราก็จะมีออมุกแล้วก็มีผักแก้มด้วยเริ่มเลยต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่เจ้าซองม่วงซัมยังหม่าล่าบูดักราเมงลงไปเลยเส้นใหญ่นะอีทมากแล้วเขาบอกเส้นเหนียวนุ่มด้วยนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่ลงไปเลยรอเส้นสุกนะคะแค่นี้เราก็ได้เส้นเหนียวนุ่มตามด้วยผักที่เขาให้มาพร้อมกับซอสซัมยังหม่าล่าแล้วคลุกซอสให้เข้ากับตัวเส้นแกเอ้ยตัวซอสคือเคลือบเส้นขนาดนี้รู้เลยว่าต้องแซ่บขนาดไหนแล้วตัวเส้นเขาก็คือแบบดูเหนียวนุ่มมากเพิ่มความอร่อยด้วยออมุกค่ะแล้วก็ผักแก้มเนยหรือใครจะห่อกับสาหร่ายก็ลดนะไปค่ะคำโตๆเฮ้ยเอาจริงก็อร่อยนะแล้วเส้นเขาก็คือแบบเหนียวนุ่มตัวนี้เผ็ดอยู่นะทุกคนแต่แบบเป็นเผ็ดที่กินได้เรื่อยๆอ่ะหอมหม่าล่าขั้นสุดตัวซอส